พี่น้องมาเด้อกินแตงโมจ้า อย่าใส่ถุงไว้พร้อม ผ่าแล้วก็เลยใส่ถุงไว้จ้า เข้าตู้เย็นไว้ให้ลูกชาย เฮ็ดเป็นถุงเป็นถุงไว้สะดวก สะดวกกับการกิน มาจ้าหวานหวาน อืมเสียงเด็กน้อยฮ้อง บรรยากาศบ้านข่อยพี่น้อง เป็นอึมครึม คือจั่งฝนสิตก หวานปะ
อืม บ่ทันสุกดีปานใดแต่ก็หวานเนื้อแน่นดี
อืม ช่วงนี้โควิด กินผลไม้ที่ปอกเปลือกเด้อพี่น้อง แล้วก็ แนะนำให้เอามาล้างก่อนผ่าเด้อพี่น้องบักแตงโม ล้างก่อน เพื่อความปลอดภัย แล้วก็เพื่อความมั่นใจของเราพร้อมในการกินเนาะ ล้าง ล้างแล้วจั่งมาผ่าจ้ะ อย่าให้เพิ่นผ่าให้นะ
อ้วนกินดีว่ะ อ้วนกินก็กินข้างในมันก่อน
เอาแตงโมให้อันเนี่ย
อืม
<laughs> พ่อบ้านข่อยเลาเอาแตงโมให้หนู
เม็ดมันกิน
ถ่ายบ่ได้จ้ะมันขัง หนูแฮมสเตอร์
อืม
กินเม็ดแตงโม พ่อบ้านเลาเอาให้
อันนั้น เออเราก็เอาเปียกมาให้มันกินก็ได้ว่านะเก็บเปียกมันแช่ตู้เย็นไว้
กิน
อืม แตงโมก็กินบ่
สิเฮ็ดหยังก่อนว่าหั้น
อ้อยเปลือกอ้อย เอ้ยบ่เปลือกอ้อยอ้อยมันก็กินหั้นดอกแต่ว่าแตงโมมากินเขาก็เก็บเปลือกไว้ให้มันกินก็ได้
เว้าเรื่องหยัง เว้าเรื่องหยังอยู่ตอนนี้
เลี้ยงหนูหนูแฮมนี่หนูเขาเอิ้นหยังหนูแฮมสเตอร์ติ นั่นแหละเอาแตงโมให้มันกินอยู่
เก็บเก็บเปลือกแตงโมไว้ถ้าให้หนูกินพะนะ นี่เป็นถุงสิเข้าตู้เย็นจ้า หน่วยหนึ่ง พาแล้วแบ่งใส่ถุงไว้ กิน แต่ละคนก็เอาไปกินเป็นถุงๆสิจ้ะ ง่ายดี ซื้อมาแล้วก็ล้างก่อนผ่าเด้อพี่น้องเด้อเพื่อความปลอดภัยจ้ะ ป้องกันไว้ เม็ดยังขาวๆอยู่เลยนี่แต่ก็หวาน เนื้อมันแน่น
หมู่นี้เป็นพันธุ์ในขาว
หื
หมู่นี้เป็นพันธุ์ในขาว พันธุ์ในดำก็มี
<laughs> อันนี้ตัว ตัวเอาเรื่องจริงเขาบอก
เรื่องจริงตัวเนาะ
ตี พอบ้านว่าพันในขาวเนอะ จักแมนบ่แมนดอกพี่น้องจักเราอำข่อยบ่จัก เบิ่งบรรยากาศอีกรอบจ้าเบิ่ง คึมบ่พี่พ่อบ้าน
เมื่อไอ้ก็คึมแล้วมันสิตกเที่ยงแล้วมันสิตก
บรรยากาศอึมครึมจ้ะพี่น้อง อึมครึม เมื่อวานเมื่อก่อนก็เป็น สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ละจ้าพี่น้องพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า